พระสงฆ์มอบสิ่งของช่วยโควิด สิบเก้า และถวายพระราชกุศล พระสงฆ์จังหวัดพะเยาโดยเจ้าอาวาสวัดสมนัสตุ้มท่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นำสิ่งของตามโครงการ เปลี่ยนเทียนเป็นข้าว มอบให้กับชาวบ้านผู้ยากไร้และขาดโอกาส ในพื้นที่ตำบลท่าจำปี จำนวน เก้าสิบเก้า ราย เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รวมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยพระใบดีกาทศพล ญาณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดสมนัสตุ้มท่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นำสิ่งของซึ่งประกอบด้วย ข้าวสารอาหารแห้ง ที่ได้รับบริจาคจากโครงการ เปลี่ยนเทียนเป็นข้าวสาร ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาจำนวน เก้าสิบเก้า ชุด เข้ามอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าจำปี ที่เป็นผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนถึงผู้มีฐานะยากจน เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน ในการที่จะยังชีพ ในช่วงผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นอกจากนั้น ยังจัดเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ ครบ หกสิบเก้า พรรษา วันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน